เมื่อกี้เราได้โปรยไว้
อืม
อะมันยังไงโดนตุ๋นแบบฟรุ้งฟริ้งโอ้โห
ตุ๋นธรรมดาไม่ได้นะ
ทำไมตุ๋นถึงสวยงามเป็นประกายไบรท์ดีเหลือเกินอะไรเงี้ย
ฟรุ้งฟริ้ง <laughs> เพราะตอนนี้เขากำลังฮิตค่ะพี่โน้ตก็เขาเป็นกล้องกล้องที่แบบถ่ายแล้วแบบไม่ต้องมาคาเมราสามร้อยหกสิบองศาไม่ต้อง
ครับ อ่ะฮะ ไม่ต้องเลยเหรอ
ไม่ต้องคือสามารถแต่งแต้มเองสวยเลิศหน้ายังไงคือเลิศเลยหน้าสวยบริ้งเลย
ไอ้กล้องถ่ายรูปเดี๋ยวก็ว่ามีหลายสีด้วยนะมีช่มพูมีอะไรมีฟ้ามีอะไรกับฟรุ้งฟริ้งกันเลย
ใช ช่วงนี้กำลังฮิตเลย
ฮิตครับ
อ๋อฮิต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 
โอ้พูดซะอยากเกาเลยไหมคุณนะอ่า
อ่ะนะโดนตุ๋นแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะอ่าเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีผู้เสียหายนะกว่า ยี่สิบ รายเลยทีเดียวที่เข้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชนนะคะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะว่าได้ถูกนางสาวพัชรพันธ์หรือว่าบาสนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรังสิตนะคะหลอกขายกล้องถ่ายรูปยี่ห้อคาซิโอรุ่น
ครับ
ซี อาร์ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะซึ่งกำลังนิยมในหมู่วัยรุ่นในขณะนี้นะคะ ในชื่อกล้องเขามีชื่อนะชื่อกล้องเซลฟี่
อืม
โดยอ้างว่าสามารถหาซื้อได้ในราคาถูกกว่าราคาท้องตลาดโดยมีกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยได้นำหลักฐานไม่ว่าจะเป็นสลิปหรือว่าหลักฐานการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารแล้วก็เอกสารการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่สอบสวนมาแสดงเป็นหลักฐานค่ะ
ทั้งนี้ผู้เสียหายรายหนึ่งเปิดเผยว่าพบเห็นประกาศขายกล้องอ่ากล้องถ่ายรูปนะครับรุ่น ซี อาร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผ่านทางร้านค้าในอินสตาแกรมที่ใช้ชื่อว่ามิฮารุช็อปนะฮะซึ่งมีนสบาสนี่นะครับเป็นเจ้าของร้านค้านะครับโดยจำหน่ายให้ในราคา หนึ่งพัน กับห้าร้อย บาทโอ้ซึ่งเป็นราคาถูกกว่าราคาปกติตามท้องตลาดถึง ห้าพัน บาท จริงๆอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย แต่นี้ขาย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทอ้าวใครก็แห่ซื้อและเห็นว่ามีผู้ติดต่อสั่งซื้อจำนวนมากจึงสนใจและได้พูดคุยกันแล้วก็เพื่อที่จะสั่งซื้อก่อนจะโอนเงิน ค่าสินค้าไปให้และมีกำหนดรับของในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมแต่เมื่อถึงกำหนดแล้วกลับไม่มีการส่งสินค้าอ้าว
อืมนะคะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังพบว่ามีผู้เสียหายมากกว่าเมื่อกี้ ยี่สิบ รายนะเพิ่มขึ้นเป็น
ครับ
ห้าสิบ รายค่ะที่ไม่ได้รับสินค้าเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทั้งหมดก็ได้รวมตัวกันเข้าแจ้งความไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะรวมมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่ง ล้านบาทพร้อมทั้งรับเรื่องเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงประกอบกับเอกสารหลักฐานต่างๆค่ะก่อนจะเสนอต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาสั่งการต่อไป
ล่าสุดนส พัชพันธ์หรือบาสเนี่ยครับแสดงก็ได้แจ้งความกับ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนว่าถูกหญิงสาวชื่อบลูหลอกขายกล้องดังกล่าวด้วย
อืม
อ้าว นะเห็นเขาบอกว่าพอติดต่อกันทางทาง ไอ จี เนี่ยทาง